อัปเดตใหม่ เที่ยวบินล่าช้าถูกยกเลิก ผู้โดยสารได้รับสิทธิอะไรบ้าง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย มีผลบังคับใช้เพื่อคุ้มครองสิทธิผู้โดยสาร กรณีเที่ยวบินล่าช้าหรือยกเลิก ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ผู้โดยสารควรทราบสิทธิของตน เพื่อนๆจะได้รับสิทธิอะไรบ้าง มาดูกัน สิทธิของผู้โดยสารกรณีเที่ยวบินล่าช้า กรณีเที่ยวบินล่าช้าระหว่างประเทศ ล่าช้าเกิน สอง ชั่วโมง ผู้โดยสารมีสิทธิได้รับอาหารและเครื่องดื่มตามความเหมาะสม โดยสายการบินจะเป็นผู้จัดหาให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ได้ใช้อุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร เช่นโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ หรือคูปองโทรฟรี เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถติดต่อญาติ หรือเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางได้ทันเวลา ล่าช้าเกิน ห้า ชั่วโมง จะได้รับสิทธิเช่นเดียวกับกรณีล่าช้าเกิน สอง ชั่วโมง และจะได้รับสิทธิเพิ่มเติม คือ หากผู้โดยสารต้องค้างคืน สายการบินจะต้องจัดที่พักให้ พร้อมบริการรับส่งไปยังที่พัก ผู้โดยสารสามารถเลือกชดเชยเป็นเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเครดิตเดินทางครั้งถัดไป หรือบัตรกำนัล โดยมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท และหากไม่ประสงค์เดินทางต่อ สามารถขอคืนค่าโดยสารเต็มจำนวน หรือเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ล่าช้าเกิน สิบ ชั่วโมง ได้รับสิทธิเช่นเดียวกับกรณีล่าช้าเกิน ห้า ชั่วโมง แต่เพิ่มเติมในส่วนของค่าชดเชย สองพัน บาท สำหรับเที่ยวบินระยะทางไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร สามพันห้าร้อย บาท สำหรับระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตร สี่พันห้าร้อย บาท สำหรับระยะทางมากกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ผู้โดยสารสามารถเลือกรูปแบบชดเชยที่สะดวก ได้แก่ วงเงินใช้การเดินทางครั้งถัดไป บัตรกำนัลท่องเที่ยว หรือไมล์สะสม โดยมูลค่าต้องไม่ต่ำกว่าค่าชดเชยเงินสดนะ กรณีเที่ยวบินในประเทศล่าช้า ล่าช้าเกิน สอง ชั่วโมง ผู้โดยสารมีสิทธิได้รับอาหารและเครื่องดื่ม โดยสายการบินจะเป็นผู้จัดหาให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ได้ใช้อุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร เช่นโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ หรือคูปองโทรฟรี เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถติดต่อญาติ หรือเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางได้ทันเวลา หากความล่าช้าส่งผลให้ผู้โดยสารไม่สามารถเดินทางต่อได้ตามแผน และไม่ประสงค์จะเดินทางต่อไป ผู้โดยสารมีสิทธิร้องขอคืนค่าโดยสารจากสายการบิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ล่าช้าเกิน สาม ชั่วโมง จะได้รับสิทธิเช่นเดียวกับกรณีล่าช้าเกิน สอง ชั่วโมงเลย แต่หากผู้โดยสารไม่ประสงค์จะเดินทางต่อ สามารถขอคืนเงินค่าโดยสารได้ หรือเลือกเปลี่ยนเที่ยวบินใหม่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียง หรือแม้แต่กระทั่งเปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง เช่น เดินทางด้วยรถไฟ รถโดยสาร โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ ล่าช้าเกิน ห้า ชั่วโมง จะได้รับสิทธิเหมือนกับกรณีล่าช้าเกิน สาม ชั่วโมง แต่ผู้โดยสารมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือเลือกรับเป็นวงเงินเพื่อใช้เดินทางในอนาคต หรือบัตรกำนัลการเดินทางอื่นๆ ที่มีมูลค่าเท่ากัน โดยสายการบินต้องจัดการให้ภายใน สิบสี่ วันหลังจากวันที่เกิดเหตุ แล้วในกรณีเครื่องบินยังจอดอยู่ล่ะ สถานการณ์ที่ผู้โดยสารต้องอยู่บนเครื่องบินที่ยังไม่สามารถบินขึ้นได้ ทั้งที่เครื่องออกจากประตูทางออก หรือยังไม่ได้ขยับจากหลุมจอด ซึ่งอาจใช้เวลาหลายชั่วโมง โดยที่ผู้โดยสารไม่สามารถออกจากเครื่องได้ จะมีอะไรบ้างมาดูกัน จัดให้มีการไหลเวียนอากาศภายในเครื่องอย่างเพียงพอ และควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป อำนวยความสะดวกในการใช้ห้องน้ำภายในเครื่องบินอย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำกัดการเข้าห้องน้ำโดยไม่มีเหตุสมควร หากมีเหตุฉุกเฉิน เช่นผู้โดยสารมีอาการเจ็บป่วย ต้องให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลโดยเร็วที่สุด อาจรวมถึงการขอความช่วยเหลือจากหน่วยแพทย์ฉุกเฉินภายนอก และหากเกิดความล่าช้าบนเครื่องเกิน สาม ชั่วโมง แล้วยังไม่มีประกาศเวลาเดินทางที่ชัดเจน สายการบินต้องให้ผู้โดยสารลงจากเครื่อง เว้นแต่จะมีข้อจำกัดด้านความปลอดภัย หรือเหตุผลทางการจราจรทางอากาศที่ไม่สามารถอนุญาตให้ลงได้ สิทธิของผู้โดยสารกรณีถูกยกเลิกเที่ยวบิน ยกเลิกเที่ยวบินในประเทศ จะได้รับอาหารและเครื่องดื่มตามความเหมาะสมกับช่วงเวลาที่ต้องรอ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ได้รับสิทธิในการใช้อุปกรณ์สื่อสาร เช่น ไวไฟ โทรศัพท์ หรือบริการแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อให้สามารถติดต่อญาติ หรือจัดการแผนการเดินทางใหม่ได้ หากการยกเลิกส่งผลให้ผู้โดยสารต้องค้างคืน สายการบินต้องจัดที่พัก และบริการรับส่งให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และผู้โดยสารสามารถเลือกได้ระหว่างขอเงินคืนเต็มจำนวนค่าโดยสาร และค่าธรรมเนียมอื่นที่ชำระไปแล้ว เปลี่ยนเที่ยวบินใหม่ในวันที่และเวลาใกล้เคียงเดิม หรือเปลี่ยนเป็นรูปแบบการเดินทางอื่นที่เหมาะสม เช่น การเดินทางโดยรถไฟ หรือรถโดยสารในเส้นทางเดียวกัน ได้รับค่าชดเชยเพิ่มเติมเป็นเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเลือกรับในรูปแบบอื่นที่มีมูลค่าเท่ากัน ยกเลิกเที่ยวบินระหว่างประเทศ จะได้รับสิทธิเหมือนกับกรณียกเลิกเที่ยวบินในประเทศทุกประการ และได้รับค่าชดเชยเพิ่มเติมตามระยะทางของเที่ยวบินที่ถูกยกเลิกดังนี้ สองพัน บาท สำหรับเที่ยวบินระยะทางไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร สามพันห้าร้อย บาท สำหรับเที่ยวบินระยะทางระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตร สี่พันห้าร้อย บาท สำหรับเที่ยวบินระยะทางมากกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ผู้โดยสารสามารถเลือกรูปแบบการชดเชยได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเงินสด วงเงินสำหรับการเดินทางครั้งถัดไป บัตรกำนัล หรือไมล์สะสม ทั้งนี้ต้องมีมูลค่าไม่น้อยกว่าเงินชดเชยที่กำหนดไว้ กรณียกเว้นที่สายการบินไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ มีอะไรบ้าง หากสายการบินแจ้งการยกเลิกล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เจ็ด วันก่อนวันเดินทาง หรือแจ้งล่วงหน้าน้อยกว่า เจ็ด วัน แต่จัดเที่ยวบินใหม่ ที่ออกเดินทางเร็วกว่า หรือช้ากว่าเที่ยวบินเดิมไม่เกิน สาม ชั่วโมง หรือการยกเลิกเกิดจากเหตุสุดวิสัย ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ภัยธรรมชาติ เหตุการณ์ฉุกเฉินทางความปลอดภัย หรือเหตุการณ์ที่สายการบินไม่สามารถควบคุมได้ แม้จะดำเนินการมาตรการอย่างเหมาะสมแล้ว แล้วเอกสารสำคัญอะไรบ้างที่ควรเก็บไว้กรณีเที่ยวบินล่าช้าหรือยกเลิก หนึ่ง บัตรโดยสาร เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าผู้โดยสารได้ทำการจองและเดินทางในเที่ยวบินนั้น ควรเก็บต้นฉบับไว้หรือลงทะเบียนไว้ในแอปของสายการบิน หลักฐานการชำระเงิน ไม่ว่าจะเป็นสลิปชำระเงินจากบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ใบเสร็จการโอนเงิน หรือหลักฐานการตัดยอดจากบัญชีธนาคาร เพื่อใช้ยืนยันจำนวนเงินที่จ่ายไป และใช้ประกอบการขอคืน สาม เอกสารหรือข้อความที่แสดงเวลาล่าช้า หรือแจ้งยกเลิกจากสายการบิน เช่น อีเมล เอส เอ็ม เอส หรือประกาศหน้าเคาน์เตอร์สนามบิน ที่ระบุว่าเที่ยวบินมีการเลื่อนหรือยกเลิกเมื่อใด และมีการแจ้งอย่างเป็นทางการหรือไม่ การมีหลักฐานตรงนี้จะช่วย support คุณให้เรียกร้องค่าชดเชยหรือสิทธิอื่นได้ง่ายขึ้น แอบกระซิบบอกเคล็ดลับ ให้ถ่ายรูปเอกสารนี้เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ หรืออัปโหลดขึ้นคลาวด์จะช่วยป้องกันกรณีเอกสารสูญหายหรือชำรุดได้ด้วยนะ แม้เราจะได้รับความคุ้มครองสิทธิจากข้อบังคับแล้ว แต่อย่าลืมว่ายังมีความเสี่ยงอื่นๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ เจ็บป่วยฉุกเฉิน กระเป๋าเดินทางสูญหาย หรือทริปนี้ต้องยกเลิกกระทันหัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อยู่นอกเหนือขอบเขตการชดเชยของสายการบินโดยตรง ดังนั้นการมีประกันเดินทางติดตัวไว้ ตั้งแต่ออกเดินทางถือเป็นการเพิ่มความมั่นใจ และลดภาระค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด